ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้จะมาสรุปรายละเอียดของการปรับเปลี่ยนใน Model Year สองพันยี่สิบสาม Toyota Fortuner Leader และ Toyota Fortuner GR Sport นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนออปชันเพิ่มเติมและมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมาด้วย เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Leader นะครับ ตอนนี้จะมี สาม เกรดด้วยกันก็คือ G นะครับ V ขับสอง และ V ขับสี่ ครับ ในรุ่น G ราคาจะเริ่มที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รุ่น V ขับสอง ครับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาท และรุ่น V ขับสี่ นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทั้งหมดจะเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดนะครับ โดยในรุ่น Leader นั้นนะครับ จะใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo Diesel นะครับ รุ่นนี้จะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับ มีทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อ เฉพาะในรุ่น V ตัวท็อปของ Leader เท่านั้นนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะสรุปมาให้เฉพาะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเน้นๆเลยสำหรับใครที่กำลังพิจารณาจะซื้อรถ พี พี วี ของทาง Toyota หรือว่ารถ เอส ยู วี พื้นฐานกระบะอย่าง Toyota Fortuner Leader คันนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงใน Toyota Fortuner Leader Model Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในรุ่น G ขับสอง เกียร์อัตโนมัติครับ จะได้ Tire Pressure Monitor System ครับ หรือระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางเข้ามา มีการเปลี่ยนสีตัวถังภายนอกนะครับ จากสีเงิน Silver Metallic เป็น Shimmering Silver Metallic นะครับ ให้โทนสีที่ดูสว่างขึ้นกว่าสีเงินปกติครับ ในรุ่นนี้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่พัน บาทด้วยกันนะครับ รุ่น V ขับสอง เกียร์อัตโนมัตินะครับ เพิ่ม Wireless Charger นะครับ เพิ่ม Tire Pressure Monitoring และเพิ่มสีตัวถังใหม่เช่นเดียวกัน ในรุ่นนี้ราคาถูกปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และตัวสูงสุดของรุ่น Leader สองจุดสี่ นั่นคือรุ่น V ขับสี่ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เหมือนกัน Wireless Charger แจ้งเตือนแรงดันลมยาง และสีตัวถังแบบเงินใหม่นะครับ ปรับขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เช่นเดียวกับรุ่น V ขับสอง เลยนะครับ และสำหรับท่านที่นะครับสงสัยว่าถ้าจะซื้อรุ่น V หรือรุ่น G แตกต่างกันตรงไหนเนี่ย รุ่น V นะครับที่แพงขึ้นมา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเนี่ยคุณจะได้ Welcome Light เพิ่มเข้ามานะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ฝาท้ายระบบป้องกันการหนีบนะครับ บังแดดฝั่งคนขับมาพร้อมกระจกฝาปิดและไฟส่องสว่าง ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีไฟส่องสว่างนะครับ และไฟในห้องโดยสารจะเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ รวมถึง Wireless Charger ที่เพิ่มมาใน Model Year ปีนี้ด้วยนะครับ ส่วนรุ่น V ขับสี่นะครับ ก็จะแพงกว่าตัวขับสอง เจ็ดหมื่น บาท ก็จะได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบป้องกันหมุนฟรีนะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และระบบควบคุมเฟืองท้าย Limited Slip Differential ครับ ไฮไลท์เลยคือการปรับเปลี่ยนใน Toyota Fortuner GR Sport Model Year สองพันยี่สิบสาม ครับ มีการเพิ่มราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบ่งเป็น สอง เกรดอย่างนี้ ก็คือตัวสีดำล้วนนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นที่เป็นตัวถังสีแดงหลังคาดำนะครับ ตัวถังสีขาวหลังคาดำ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญเลยคือการเพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ดีเซล วี เอ็น Turbo นะครับ รีดพละกำลังสูงสุดตอนนี้ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ใครที่ชอบแซว Fortuner ว่า โอ้โห รีบไปไหน พุ่งแรงเหลือเกิน ภัยสังคม ตอนนี้ GR Sport เรียกว่า โอ้โห รุนแรงพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ใน สองจุดแปด GR Sport นะครับ ว่าจะเป็นสีตัวถังไหนก็ตามนะครับ จะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ สองจุดแปด Turbo จี ดี เพิ่มพละกำลังจาก สองร้อยสี่ แรงม้า เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตร ในส่วนของแรงบิด เพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอ้โห อยากลองเหลือเกินว่ามันจะดึงขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ หน้าจอเครื่องเสียง เก้า นิ้วครับ ตอนนี้ถูกอัปเกรดให้พัฒนาขึ้นมารองรับในส่วนของ Wireless ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางครับ ทั้งหมดนี้ดันราคาของ Toyota Fortuner สองจุดแปด ลิตร GR Sport ตัวท็อปสุดของ Toyota Fortuner ในบ้านเราขึ้นไปอีก สี่หมื่น บาทครับ ทำให้ราคาจำหน่ายของเขาตอนนี้สูงสุดคือ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ใกล้จะข้าม สอง ล้านเข้าไปทุกทีสำหรับรถ เอส ยู วี พื้นฐาน Body on Frame หรือที่บ้านเราก็จะเรียกว่า พี พี วี นะครับผมพื้นฐานรถกระบะที่ทำมาเป็นรถยนต์นั่งสำหรับโดยสารอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนั่นเอง ใครเปลี่ยนรุ่นใหม่ ใครเปลี่ยนโฉมใหม่ Toyota บอกไม่เป็นไร GR Sport เอาแรงม้าเอาแรงบิดเพิ่มไปก่อนนะครับ แต่เราน่าจะเห็นในอนาคตแหละ ใครจะซื้อปีนี้ซื้อก่อนใช้ก่อน เพราะว่า GR Sport เองก็อาจจะมีเรื่องของพวงมาลัยที่ผมว่าอาจจะหนักไปสักนิด มีความเป็นรถกระบะมากไปหน่อย แต่ช่วงล่างทั้งความนั่งสบาย ทั้งความขับสนุกมั่นใจ รวมถึงพละกำลังของเครื่องยนต์เองนั้น ยังคงเชื่อถือและไว้ใจได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ